ช่วงที่น่ารัก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
เขาคือหนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆ ดีกรีนักแข่งรถระดับแชมป์ทั้งในและนอกประเทศ เขาเริ่มอยู่หลังพวงมาลัยตั้งแต่อายุ หก ขวบ ด้วยการขับรถโกคาร์ท โดยมีคุณพ่อบูรินทร์ศรีไตร นักแข่งรถระดับแชมป์ประเทศไทยเป็นผู้ฝึกสอน ล่าสุดได้เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขัน Race of Champions สองพันสิบสอง ได้นำชื่อเสียงของไทยให้คนทั่วโลกรู้จัก และสิ่งที่น่าภูมิใจที่สุดก็คือได้เข้ารับพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นเหรียญทองดิเรกคุณาภรณ์ ประวัติศาสตร์กีฬายานยนต์ที่เมืองไทยต้องบันทึกไว้ ส่วนเรื่องความหล่อชวนสาวกรี๊ดของเขายังการันตีโดยตำแหน่งหนุ่มโสดในฝัน สองพันสิบเอ็ด ของนิตยสารคลีโออีกด้วย พบกับตินศรีไตรในช่วงตอแมลงวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
คุณตรินครับ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่ หล่อเนาะ
อ่ะ
หล่อหล่อ
พอมาถึงคุณปิ๊กก็ชมเลยเรื่องหล่อ
ใช่เหรอครับ โอ
คือเรากำลังรู้สึกว่าจะยืมหมวกกันน็อกของคุณตรินมาสวมแล้วก็สัมภาษณ์แทน
้
จริงๆไม่ต้องหาพี่บังหน้าไว้ข้างหนึ่งก็ได้
เกินไปแล้วแต่หล่อจริงๆนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
นี่เป็นเป็นหนุ่ม ที่เมื่อกี้ได้รับรางวัลก็คือปีสองพันสิบเอ็ด
อ่าใช่ครับเป็นคลีโอครับหนุ่มโสดประจำปีฮะประมาณนั้น
หนุ่มโสด
ไม่รู้ว่าได้มาได้ยังไงนะฮะจริงๆ
มาเริ่มพูดถึงเรื่องผลงานกันดีกว่าว่าเห็นมีถ้วยรางวัลมากมายแล้วก็ใส่ชุดแข่งรถแน่คงไม่ใช่ไปมีผลงานทางด้านอื่นก็จะเป็นเรื่องราวของแข่งรถ
<laughs> ครับผม อือฮึ ฮะ ครับผม
แต่ละถ้วยมีที่มาที่ไปอะไรยังไงบ้าง
ก็สำหรับถ้วยแรกนะครับคือถ้วยอันใหญ่นี่คือเป็นถ้วยพระราชทานใบแรกในชีวิตครับคือจากการแข่งขันรถโกคาร์ทครับส่วนอันที่สองนี่ก็คือเป็นถ้วยล่าสุดเมื่อปีที่แล้วครับเป็น
ครับ
แชมป์ touring car เอเชียครับ
Touring car
touring car ครับ
แล้วเมื่อกี้มีทั้งโกคาร์ทเมื่อกี้มีทั้ง touring car เมื่อกี้อยู่ในหน้าจอมีทั้งรถ
อือฮึ
buggy อะไรมันแตกต่างอะไรกันยังไงบ้าง
ก็คือเริ่มแรกเนี่ยส่วนใหญ่นักแข่งรถเกือบจะทุกคนนะครับต้องเริ่มจากโกคาร์ทก่อนแล้วก็ส่วนไอ้รถ buggy เมื่อกี้เนี่ยเป็นรายการพิเศษครับเขาเรียกว่ารายการ Race of Champion คือ
ครับ
เขาจะเอาแชมป์แต่ละประเภทก็โกคาร์ท Formula One touring car อะไรมารวมกันมาแข่งกันแล้วก็ใช้รถแข่งที่แตกต่างกันไปครับ
อืม
ส่วนใน buggy ก็คือเป็นหนึ่งในในรถที่เขารายการเขาจัดมาใช่ครับ
มันเป็นสีสัน และ touring car ล่ะครับ
touring car นี่คือเป็นรถล้อปิดครับเขาเรียกว่ารถล้อปิดแต่จริงๆแล้วคือรูปร่างหน้าตาจะเป็นเหมือนรถรถยนต์ทั่วไป
อืม
แต่แค่ช่วงล่างกับกับเครื่องยนต์จะจะไม่เหมือนไม่เหมือนรถบ้านทั่วไปครับ
อ๋อซึ่งจริงๆแล้วรางวัลที่เห็นข้างหน้าเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะจริงๆมีเยอะมากเลยใช่ไหม
ครับผม ก็ก็
รวมแล้วประมาณกี่รางวัลได้แล้วนะตอนนี้
อ่าจริง
แปดหมื่นสี่พันอ๋อไม่ใช่
โอ้ยเวอร์ไปพี่ก็จริงๆแล้วก็มีหลักๆก็จะเป็นแชมป์แชมป์ประจำปี
กี่รางวัลแล้ว
ครับ
ครับแต่ว่าที่เอามานี่คือเป็น
ครับ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นไฮไลท์ครับก็คือพระราชทานใบแรกกับล่าสุดครับผม
นะฮะโอ้พูดถึงรางวัลอะไรต่างๆที่เราเห็นมาค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับการขับรถแข่งมานานพอสมควรเอาจริงๆเริ่มขับรถแข่งตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะ
เอ่อเริ่มจริงๆเนี่ยหกขวบครับ
หกขวบ
เริ่มโกคาร์ท
หกขวบผมยังเล่นหมากเก็บอยู่เลยนะ
ผมยังเล่นกับดินกับทรายอยู่แถวบ้านอยู่เลยอะ
<laughs> ยังเล่นหมากเก็บกระโดดยางอยู่เลยอ่ะ
โอ้ผมก็เล่นเหมือนกันนะมาเก็บมาเก็บนี่ผมก็ชอบเล่นนะพี่
เออเออ
หกขวบแล้วตอนนั้นนี่ก็คือเป็นโกคาร์ท
โกคาร์ทครับผม
จะเป็นรุ่นของโกคาร์ทสมัยหกขวบก็มีแค่คันเร่งกับเบรกแค่นั้นเลย
ใช่แล้วครับ
อืมโอ้โห พอโกคาร์ทตั้งแต่อายุหกขวบเสร็จปุ๊บ
ครับ
ขับนานขนาดไหนกว่าจะมาเปลี่ยนเป็นประเภทอื่น
ก็โอ้โหนานพอสมควรครับจากหกขวบก็ถึงสิบแปดนะครับประมาณสิบกว่าปีได้ถึงจะถึงถึงจะเริ่มไปเป็นรถฟอร์มูล่า
สิบสองปี
ไม่เบื่อเหรอ
ฟอร์มูล่าด้วยเหรอ
ครับ
ไม่เบื่อเหรอตั้งตั้งแต่เด็กๆหกขวบทำอย่างเดิมซ้ำๆไปจนถึงเนี่ยสิบสองปี
สิบสองปีใช่ไหม
เนี่ยผมก็รอคนถามอยู่เหมือนกันนะครับว่าเบื่อไม่เบื่อ <laughs> แล้วจริงๆก็มีเบื่อบ้างครับแต่ก็แต่ก็คือมันชินแล้วก็เป็นแบบ
อืมอืม
คือแข่งมาจนเป็นอาชีพแล้วก็คือก็เป็นหน้าที่ของผมไปแล้วครับที่ต้องรับผิดชอบ
หรอแล้วทำไม ทำไมตั้งแต่หกขวบในความรู้สึกว่าเด็กๆก็อาจจะไปอยากไปเล่นกับคนอื่นไปเตะบอลไปเล่นหมากเก็บไปกระโดดยางอะไรอย่างงี้ไปดีดลูกแก้วอะไรอย่างงี้ไอ้เราทำไมมามามาขับรถแข่งตั้งแต่แรกเลย
แล้วพี่แล้วพี่คิดว่าผมอยากไปไหมล่ะครับ
อ้าว
เพราะเพราะว่าพอพี่ติ๊กบอกว่าดีดดีดลูกแก้วเขาบอกว่าเขาขับรถของเขาดีๆกว่า
อ้าว ดีกว่าใช่ไหม
<laughs> ไม่ครับจริงๆก็
ชอบไหมฮะ
คือคือเราก็ต้องแบ่งเวลาบ้างครับแบ่งเวลาแต่ว่าอาจจะมาแข่งรถเยอะเยอะกว่าไปดีดลูกแก้ว
อืม อ่าอ่า
ก็คืออาจจะแข่งรถ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกที่เหลือค่อยมาเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับก็คือแข่งตั้งแต่เด็กแล้วพอมาถึงพอมันเริ่มโตอะไรเงี้ยก็แบบชินแล้วแล้วก็เริ่มแบบการเดินทางก็เป็นเรื่องปกติอะไรประมาณนี้ครับ
ถ้วยแรกสุดที่ได้รับรางวัลเนี่ยตอนตอนอายุประมาณเท่าไหร่และเป็นถ้วยอะไรครับ
เอ่อตอนนั้นเริ่มแข่งตอนเก้าขวบครับแข่งใน
เก้าขวบ
ลานจอดรถไบเทคบางนาครับ
อ๋อเหรอตอนนี้นะ
ใช่ครับตอนนั้นได้ที่สี่ครับ
ครับ
ที่สี่
คือตอนนั้นเนี่ยแข่งอยู่ประมาณห้าคันได้ที่สี่ก็คือลองลองโหล
อ๋อ
เอาแต่ว่าทุกคนก็ต้องเริ่มจากจุดที่ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมา
ใช่ใช่ครับตอนนั้นจำได้ครั้งแรกเนี่ยร้องไห้เลยครับเพราะว่า
ได้แค่ที่สี่
ใช่คือเหมือนกับเสียหลักหมุนออกไปด้วยครับก็เลยรู้สึกเหมือนตกใจแล้วก็ตอนนั้นเด็กมากก็เลยร้องไห้เลย
อ๋อเหรอฮะ
แล้วไม่เลิกเลิกไหมตอนนั้น
ก็ได้ที่สี่แล้ว
<laughs> ไม่เลิกครับก็ก็แข่งมาเรื่อยๆจนนั่นแหละครับจนตอนเนี้ย
เลิก ครับ
อ๋อเหรอ
แล้วพอเราเป็นที่สี่เนี่ยแน่นอนว่าเรื่องของการแข่งรถมันไม่ได้แข่งเฉพาะตัวเองอย่างเดียวมันมีเรื่องของแข่งกับเวลาแข่งกับคู่แข่งขันคนอื่นแล้วเราเริ่มฝึกยังไงจนเราได้มาแชมป์
อือฮึ อือฮึ ก็จริงๆแล้วเนี่ยแข่งรถมันเหมือนกับแข่งกับตัวเองมากกว่าครับคือมันเป็นกีฬาที่ใช้สมาธิสูงมากครับถ้าเกิดเราไปแบบพะวงอย่างอื่นไปพะวงว่าคู่แข่งจะเก่งกว่าเราไหมหรือว่าคู่แข่งจะชนะเราหรือเปล่าเราก็จะเสียสมาธิได้เราก็ต้องแบบอยู่กับตัวเองแล้วก็พยายาม
ครับ
ตั้งสมาธิแล้วก็ทำสิ่งที่เราควรจะทำในตอนนั้นนะครับคือจุดเบรกจุดเลี้ยวจุดเร่งอะไรเงี้ยก็ต้องให้ให้เป๊ะที่เราคิดเอาไว้ครับ
เออเอาจริงจุดที่นักแข่งรถ
อือฮึ
รู้สึกกังวลหรือว่า
กังวลครับ
รู้สึกว่าเฮ้ยมันควรจะเป็นมากที่สุดคืออะไร
อ่าจริงๆแล้วกังวล เรื่องอะไรไหมคือจริงๆแล้วมันควรไม่กังวลอะไรเลยครับการแข่งรถถ้าเกิดเราไปกังวลเนี่ยอย่างที่บอกคือมันจะเสียสมาธิ
อืมอืม อืม
แต่ทำให้อยู่ดีๆเราบอกว่าวันนี้เราจะไม่กังวลมันทำไม่ได้นะ
ครับผม มันทำไม่ได้ใช่มันยากมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ยากมากครับ
เออใช่ใช่ เพราะเห็นคู่แข่งคนอื่นๆเนอะเราก็
ใช่ครับ
คนอื่นๆมันก็เก่งเหมือนกับ
ทั้งพริตตี้ถือร่ม
อย่าง
เราอ่ะ
ข้างๆอะไรก็เครียดกันไปหมด
เอ่อเครียด
อันนั้นเกี่ยวไหมเนี่ยเกี่ยวอ่ะ
<laughs>
เป็นเรื่องจริงป่ะ
อ่ามันก็ไม่ไม่ไม่ครับแต่มันก็
อ้าวไม่ไม่ไม่นะ
แล้วหมายถึงว่าเราฝึกยังไงดีกว่าให้เราให้เรามีสมาธิให้เราไม่เครียดครับ
ฝึกยังไงล่ะครับ อือฮึ ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้รายการ Race of Champion เนี่ยจะเป็นการแข่งขันที่เป็นประกบคู่สองคันแข่งกันคนละลู่ใช่ไหมฮะอันนั้นเนี่ยคือ
ครับ อืม
ที่สุดของความเครียดแล้วครับกังวลมากแล้วก็เครียดมากเพราะว่า คู่แข่งอยู่แบบอยู่ห่างตาเราตรงเนี้ยครับเห็นอยู่ตลอดเวลาใช่ครับใช่ใช่ก็จะเครียดมากส่วนวิธีที่จะกำจัดความกังวลนั้นออกไปก็คือการอาจจะของผมอาจจะใช้วิธีที่อาจจะไม่เหมือนคนอื่นคือผมใช้วิธีเหมือนคล้ายๆนับแกะครับ
คือเราเห็นตลอดเวลาใช่ไหม ครับ
นับนับแกะใช่เหมือนแบบ
นับแกะ นับยังไงอ่ะ
ก็ของผมว่านับหนึ่งหายใจเข้านับหนึ่งหายใจออกนับหนึ่ง
แบบ อืม
หายใจเข้านับสองหายใจออกนับสองไปเรื่อยๆ
อืม
มันก็จะเกิดสมาธิเองครับแต่ถ้าเกิด
ประมาณเลขที่เท่าไหร่ครับถึงจะได้สมาธิ
คล้ายๆเหมือนคล้ายๆเหมือนนี้ว่ายุบหนอพองหนออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
โอ๊ย อะไรประมาณนี้แต่ของผมจะจะคือถ้าเกิดถ้าเกิดมีเรื่องอื่นเข้ามาปุ๊บก็ นับหนึ่งใหม่เลย
รอเหรอ
คือคือครั้งแรกๆก็ไม่ไม่ถึงสิบ
<laughs> ไม่ถึงสิบแล้วก็แชมป์แรกในชีวิตจำได้ไหมฮะว่าเราได้ตอนเมื่อไหร่
<laughs> ใช่ครับ แชมป์แรกเหรอครับ ก็อาจจะเป็นปีที่สองที่เริ่มแข่งก็ประมาณอายุสิบขวบครับเป็นรุ่น
สิบขวบ
junior ครับโกคาร์ทอยู่ตอนนั้นยังโกคาร์ทแต่ว่าไม่ไม่ใช่ถ้วยพระราชทานครับเป็นแชมป์ประจำปีธรรมดา
อืม
แล้วตอนนั้นเราก็เลยเริ่มรู้สึกอินเลยไหมหรือว่าอินตั้งแต่หกขวบที่เราเหยียบคันเร่งครั้งแรก
ครับผม มันก็ไม่ถึงขนาดนะพี่คือตอนตอนแรกนี่เหมือนกับคุณพ่อเป็นนักแข่งแล้วก็แล้วก็เหมือนกับอยากตามคุณพ่อไปไปเรื่อยๆแค่นั้นก็ไม่ได้รู้สึกอินว่าอยากจะเป็นนักแข่งอะไรเลยแต่พอมันจะมาเริ่มรู้สึกชอบจริงๆก็ตอนประมาณอายุสิบสองอะไรเงี้ยครับแข่งได้แข่งได้ประมาณสองปีสามปีครับ
สิบสองอ๋อ พอได้เริ่มแชมป์เยอะๆใช่ไหมมีแชมป์เยอะแยะมีถ้วยเก็บไว้ที่บ้าน
อ่าเริ่มแบบเฮ้ย เริ่มแบบ เริ่มแบบเฮ้ยเราแข่งรถเฮ้ยเริ่มชนะอะไรประมาณนี้เออเริ่มมาเริ่มมัน
อ่ามันเริ่มมัน
เริ่มเป็น
พอ
ใช่ใช่
อืม
เราอายุหกขวบแล้วเริ่มขับโกคาร์ทเก้าขวบเริ่มแข่งสิบขวบแชมป์แรก
อ่าฮะ
เราขับรถมาตลอดเลยแล้วพอสิบแปดเราต้องทำใบขับขี่ขับรถจริงๆบนสันถนนเนี่ยความรู้สึกมันแตกต่างกันเยอะไหม
อ่าฮะ จริงๆแล้วเป็นประสบการณ์ชีวิตมากครับการทำใบขับขี่ <laughs> รู้ไหมครับว่าผมทำใบขับขี่ไปสามรอบ
จริงเหรอ
<laughs> จริงๆครับเป็นนักเป็นนักแข่งรถแต่ว่าสอบใบขับขี่ตกสองรอบครั้งที่สามถึงจะได้
เพราะว่าอะไรไปพลาดตรงไหน อะไร
ทำไมอะครับเกิดอะไรขึ้นถอยถอย
พลาดตรงไหน
ครั้ง
เข้าซอง
ครั้งแรกจอดชิดไปครั้งที่สองจอดห่างไปครั้งที่สามค่อยพอดีตอนตอนสอบ
เพราะว่าปกติเราใช้แต่ความเร็วใช่ไหม
ฉันว่ามัน skill คนละแบบต้องบอกว่ามันไม่เหมือนกันดังนั้นใครที่บอกว่าเขาสอบใบขับขี่ได้จริงๆเขาก็การที่เขาจะขับรถเร็วมันก็ไม่ใช่ว่าเขาจะปลอดภัยเลย
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
เออ
ฮะ
ผมถามจริงๆนะเวลาตอนที่ขับอยู่ในสนามแข่งเนี่ยเราต้องใช้ความเร็วใช่ไหม
อือฮึ ใช่ครับ
แล้วพออยู่นอกสนามล่ะ เราขับรถเป็นไงบ้าง
โอ้โหผมขับช้ามากครับ
ขับช้าเลยเหรอ
ฮะรู้ไหมว่าทำไมครับ
ทำไมฮะ
คือการที่ขับให้สาวๆนั่งเนี่ยฮะคือมันต้องขับช้าๆก็นุ่มๆอ่ะแล้วถ้าเกิดยิ่งถ้าเกิดขับเร็วเนี่ยก็ยิ่งแบบใช่ไหมครับใช้เวลาในการอยู่ด้วยกันมันเร็วมากก็ต้องขับช้าๆต้องดึงเกมเอาไว้ครับอ่า
อ๋อโธ่เอ้ยตีนโธ่เอ้ยเราก็นึกว่าอะไร โอ้โห นี่นี่นี่เป็นไง
พี่ปิ๊กจะไปขอนั่งรถด้วยแล้วใช่ไหมเนี่ย
<laughs> เป็นยังไงล่ะโอ้โหเราก็นึกว่า
อ่า
ขับช้าๆเพื่อจะเพื่อใช่เกิดความปลอดภัยเออนี่
เพื่อความปลอดภัย อ่า
ตอนที่เราใกล้ๆแข่งสนามใหญ่ๆเนี่ยเราต้องฝึกซ้อมกันถี่ขนาดไหนเราต้องทุกวันเลยหรือเปล่าหรือว่าเรา
อาจริงๆแล้วเนี่ยทุกวันเนี่ยจะเป็นการเข้าฟิตเนสมากกว่าครับฟิตเนสจะทุกวันเลยแต่ส่วนเรื่องการซ้อมเนี่ยคือจริงๆก็คือให้สนามว่างรถพร้อมคือถ้าเกิดอะไรที่มันไม่พร้อมแล้วมันไปฝืนมันเนี่ยผมว่าคิดว่ามันไม่ไม่น่าจะเกิดประโยชน์ครับ
ตารางซ้อมเป็นยังไงค่รับ ทำไมต้องฟิตเนสด้วยอ่ะเราเราใช้เครื่องยนต์ไม่ใช่เหรอ
ก็จริงๆแล้วมันเป็นกีฬาที่ใช้กำลังเยอะมากนะพี่
อืม
คือการแข่งต่อตอนหนึ่งทัวร์นาเมนต์เนี่ยคือใช้เวลาประมาณเกือบเกือบจะหนึ่งชั่วโมงอะครับคือประมาณยี่สิบกว่ารอบ
อืม ครับ
ครับซึ่งก็อยู่ในนั้นเนี่ยร้อนมากร้อนด้วยไม่พอแถมแบบชุดก็หนา
อืมอืม
แล้วก็ลมก็ไม่ค่อยเข้ามาหมวกกันน็อกก็ปิดรูปิดใช่ครับก็แบบต้องต้องวิ่งวิ่งเกือบจะทุกวันนะครับวิ่งวันละสี่สิบนาทีอะไรประมาณนี้ครับให้ปอดมันมันขยาย
ปิดหมดเลย อืมอืมเพราะว่ามันต้องใช้การบังคับด้วยมือใช้เท้าเหยียบจังหวะต่างๆด้วยนะ
ใช่ครับแล้วก็แล้วก็รถบางประเภทเนี่ยพวงมาลัยหนักมากครับเบรกก็หนักมาก ครับผม
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็นคุณตินพูดถึงนะคุณฟิลว่าหลังจากที่ขับโกคาร์ทเสร็จ
เคย
อือฮึ
มาขับ
รถฟอร์มูล่าใช่ไหมครับ
ฟอร์มูล่า โอ้โหแตกต่างกันเยอะเลยนะ
คือมันเป็นมันเป็นคล้ายๆเหมือนบันไดที่ที่ถูก step อะครับคือจากโกคาร์ทเนี่ยมันก็ต้องไปฟอร์มูล่าก่อนแล้วก็พยายามที่จะไปถึงฟอร์มูล่าวันให้ได้แล้วก็ถ้าเกิดเส้นทางนี้มันมัน
ครับ
มันยากเกินไปแล้วก็ค่อย drop ลงมาเป็นเป็นรถ touring car นะครับ
อ๋อโอ้ยแต่คนไทยพอพูดถึงฟอร์มูล่านี่แค่แค่ฟอร์มูล่าปกติก็ถือว่าหายากมากๆแล้วนะเคยประสบอุบัติเหตุหนักๆไหมเวลาแข่ง
ครับ ก็มีบ้างครับก็อาจจะแบบถ้าแต่ว่าตอนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยคือเป็นรถ
ครับ
touring car ซึ่งซึ่งมันมีหลังคา <laughs> ซึ่ง
ครับ อ๋อมันหก
อ๋อ
มันมีหลังคาแต่ถ้าเกิดเป็นฟอร์มูล่าเนี่ยถ้าถ้าคว่ำอะไรเนี่ยมันอาจจะแบบคอหักอะไรอย่างนี้
ใช่ เรื่องใหญ่
อืมอืม
เรื่องใหญ่ใช่แต่ที่ที่ผมเคยก็คือเป็นรถ touring car คว่ำคว่ำเป็นประมาณสามตลบอะไรอย่างเงี้ยครับ
คว่ำเลยเหรอ แล้วแล้วเป็นไรป่ะฮะ
ไม่เป็นไรเลยครับ
ไม่เป็นไรเลยเหรอ
ก็อาจจะแค่มึนๆเหมือนแบบขึ้นรถไฟเหาะอะไรประมาณ
มือมือ
อืม
แค่นั้นโอ้โห
นี้ใช่แต่รถ
เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยระบบ
ดูดู
safety ของรถหรือว่าหรือว่าโชคครับ
ก็ก็ใช่ใช่ครับมี roll bar รถมี
ครับ
roll bar แต่ว่า
อืม
คือพอคว่ำเสร็จปุ๊บรถก็ทิ้งเลย
เหรอแล้วตอนตอนนั้นถามจริงเข็ดไหมอะเข็ดไหม
ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ผมว่าผมชินแล้วมากกว่าครับจากโกคาร์ทโกคาร์ทก็มีบ้างแบบแต่ว่าไม่ถึงกับคว่ำนะครับแต่ก็แบบมีเฉี่ยวมีชนผมก็คือชินแล้วแล้วก็รู้อยู่แล้วว่ามันมันมันปลอดภัยครับ
เกิดอุบัติเหตุ ชินเหรอ อืม ดูดูเขาคิดสิว่าพอรถคว่ำรู้สึกว่าเหมือนนั่งรถไฟเหาะตีลังกาคิดได้เต้น
<laughs> อ่า
ชอบคำนี้แต่พอขณะเดียวกันทุกคนก็จะบอกได้แหละว่าพอเป็นกีฬามอเตอร์สปอร์ตใช่ไหมก็คือกีฬาที่เกี่ยวกับยานยนต์
อือฮึ
มีอุบัติเหตุอันตรายถ้าเทียบกับขับรถถนนจริงๆมองว่าอะไรอันตรายกว่ากัน
จริงๆผมว่าบนท้องถนนอันตรายกว่านะครับเพราะว่า
เพราะว่ายังไงครับ
คือนึกออกไหมครับถนนในท้องถนนมีทั้งแยกมีทั้งคนเมาคนหลับในอ่าทุกอย่างครับ
คนหยิบโทรศัพท์มือถือคน
ครับ
ใช่ใช่ใช่
เล่นเฟซบุ๊ก
อืมอืม
คนที่ขับรถเร็วๆแต่ไม่รู้จักระวังอะไรเงี้ยแต่ในสนามแข่งทุกคนระวังหมดนะครับทุกคนมีอย่างที่บอกมีสติมีทุกคนมีต้องแบบจดจ่อกับการขับของตัวเองแล้วก็ขับไปในทางเดียวกันไม่ได้แบบมีแยกมีสุบรถสวนกัน
ครับ อืม
ไม่มีหมาวิ่งตัด
มีอะไร
และ
ใช่ใช่
หน้า
ที่สำคัญมีคนที่พร้อมที่จะเข้ามาช่วยเราถ้าเราเกิดอุบัติเหตุแต่ในท้องถนนนี่ต้องรอนานด้วย
ใช่ มาช่วยใช่ครับครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะเออผมถามจริงว่าคุณตรีนเนี่ยขับรถมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
อือฮึ
จนถึงปัจจุบันนี่ก็หลายสิบปีแล้วนะฮะมีมีมีพวกต้นแบบไหมหรือว่ามีคนที่เป็นไอดอลของเราไหมฮะ
ไอดอลเหรอครับจริงๆไอดอลผมไม่ใช่นักแข่งรถครับเป็นนักฟุตบอลครับ
เอา
ชอบดูฟุตบอล
ใครครับใครครับ
ใครฮะใครฮะ
ชอบผมชอบเมสซี่ครับเมสซี่
อ้าวเมสซี่ได้งั้น
เพราะว่าทำไมครับ
เออ เพราะว่าผมผมคิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยทีมชาติไทยที่แบบว่าชอบอ้างว่าแบบตัวเล็กอะไรเงี้ย
อืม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 
ผมพอพอมาดูเมสซี่นี่มันตัวเล็กเขาตัวเล็กกว่าผมอีกนะใช่แล้วทำไมเขาเขาเก่งมากขนาดนั้นนะซึ่งผมคิดว่าคนไทยถ้าเกิดจะตั้งใจทำอะไรก็ต้องทำได้เพราะว่าเมสซี่ยังทำได้เลยครับก็เลยมีเมสซี่เป็นไอดอลครับผม
ตัวเล็กใช่ตัวเล็กมากเลย
วางแผนเป้าหมายต่อไปอย่างไรบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากจะขับรถแข่งไปเรื่อยๆแต่ว่าเป้าหมายของผมเนี่ยก็คืออาจจะเป็นไปร่วมทำการแข่งขัน World Touring Car ครับคือตอนนี้อยู่ระดับเอเชียก็คือปีภายในสองปีนี้ก็อยากจะไปแข่งชิงแชมป์โลกครับผม
ครับ อืม อืมอืม
อืมแล้วไม่ได้อาจจะเห็นดากาอ๋อคนละสาย
เฮ้ยไม่ใช่คนละคนละ
นั่นคนละสายนะครับ
ปกปกติแล้วพวกการแข่งรถพวกนี้เขามีการจัดอันดับไหมฮะ
ก็ไม่ไม่มีนะครับแต่ว่ามันจะเป็นแบบคล้ายๆเหมือนปีสมมุติว่าปีที่แล้วเนี่ยเวทเทลเซเบสเตียนเวทเทลเป็นแชมป์โลกก็ก็คือแชมป์โลกคนเดียวแล้วก็คนอื่นก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนกับว่าไม่ไม่มีอันดับไปเลยนะครับก็คือเหมือนกับว่าคนคนอื่นก็จะเป็นแบบรองแชมป์โลกแล้วก็ที่สามอะไรเงี้ยแต่ว่าคนอื่นที่หลังจากที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกก็จะก็ไม่มีใคร
ไม่มี ครับ อ๋อ อืม อืมอืม ก็มีตำแหน่งไม่มีตำแหน่งเลยก็ไปรออีกทีหนึ่งก็
ใช่ใช่ครับ ปีหน้าเลยครับใช่ครับใช่
ครั้งหน้าใช่ไหมฮะแล้วก็คือปีหนึ่งมีการแข่งขันกี่รายการเยอะไหมฮะ
เยอะมากครับ ก็อย่างที่บอกคือแต่ละประเภทก็มีเยอะอยู่แล้วโกคาร์ทฟอร์มูล่าวัน touring car แล้วก็จะมีแยกอีกคือชิงแชมป์โลกชิงแชมป์เอเชียชิงแชมป์ยุโรปอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะมากแต่ละปี
ครับ อืม ครับ
ความฝันของผู้ชายที่ผมเชื่อว่าน่าจะสัก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เลยนะคืออยากขับรถแข่ง
ครับ
อืม
แล้วผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านที่กำลังดูอยู่เนี่ยเขาอยาก
ครับ
อยากขับรถแข่ง
อือฮึ
บอกว่าถ้าเกิดเขาอยากจะเริ่มต้นขับรถแข่งเนี่ยเขาควรจะต้องเริ่มต้นยังไงหรือว่า
อ่าคือสมัยก่อนอาจจะอาจจะแบบคิดว่าการขับรถแข่งมันเข้าถึงยากแต่จริงๆแล้วเนี่ยสมัยนี้เนี่ยมีทั้งอ่าโรงเรียนสอนขับรถแข่งโดยเฉพาะอย่างสิงห์
ครับ อืม
Racing School ครับก็
ครับ
ก็เข้าเข้าไปสมัครได้ครับค่าใช้จ่ายอาจจะอาจจะสูงนิดนึงเพราะว่าคือก็ต้องใช้ใช้ใช้รถแข่งมันก็
รถอะครับ
อืมอืม
ก็มีราคานิดนึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือถ้าเกิด ถ้าเกิดอยากจะแข่งจริงๆอ่ะก็มาหาผมได้คือผมผมถ้าเกิดถ้าเกิดผม
อืมอืม จะจะจะสอนฟรีเหรอฮะ
ไม่ไม่ไม่ครับก็คือจะแนะนำครับจะ
คิดเป็นราคาพิเศษ
อ๋ออ๋อราคา
เหมือน
ไม่ก็
พิเศษนะ
ธรรมดายี่สิบห้า
คือจะ
พิเศษ สี่สิบห้าอย่างเงี้ย
ไม่ก็คือจะจะแนะนำว่าจะไปสิงห์เรซซิ่งสคูลยังไงอะไรประมาณนี้ครับถ้าเกิดถ้าเกิดเห็นผมอยู่ตามสนามแข่งอะไรเงี้ยถ้าเกิดอยากแข่งจริงก็มาหาผมได้
อ๋ออ๋อมีแนะนำ ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะว่าพอพูดอย่างนี้ไปเนี่ย สาวๆที่อยู่อยู่ทางบ้านเนี่ยคงอยากจะรู้สึกว่าอยากนะขอเป็นฝากเป็นลูกศิษย์เลยต่างๆตอนนี้โอ้โหท่าทางจะเยอะมากเลย
อะไรนะครับ โอ้จริงเหรอครับ
<laughs> ดู
อย่าเลยครับ
เริ่มที่จะมีงานในวงการบันเทิงแล้วยังครับตอนนี้
ก็มีบ้างครับก็เนี่ยเพิ่งปิดกล้องละครไปครับ
เรื่องอะไรครับ
อ๋อเหรอ
เรื่องเสือสิงห์กระทิงบองครับช่องสาม
อืม ช่องสามออกอากาศเมื่อไหร่ฮะ
ครับผม น่าจะเป็นต้นปีหน้าครับ
แล้วแล้วพอมันเป็นอย่างนี้มันจะทำให้เราเสียสมาธิกับการแข่งรถไหมจะมาเอาดีทางด้านการบันเทิงเลยไหม
พอต้องมองดูดาราคนอื่น
อ๋อไม่ฮะก็จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับการแบ่งเวลาครับ
เออ อืม
ครับผม
ตอนเราเราเล่นเป็นบทนักแข่งรถด้วยหรือเปล่าครับในเรื่อง
อ่าเป็นอ่าไม่ไม่เชิงครับจะแต่ว่าแบบสไตล์แว้นๆหน่อยครับ
ออกแว้นๆเหมือนกันด้วย
เป็นแมนนะ
แว้นๆแว้น
นี่แหละครับ
นี่แหละฮะก็เป็น
สักพักก็จะหวีผมอย่างนี้นะครับ
ๆอ่า
สาวๆเนี่ยฮะเขามีการส่ง
ส่งมาผ่านหูเลยนะ
เอส เอ็ม เอส ทั้งผ่านหูทั้งอยู่ในห้องส่งบอกว่า
มาเลยครับ
ถามคุณติดว่ามีแฟนหรือยังฮะ
อ้าว
ฮะ
เอาชัดๆไปเลยฮะมีแฟนหรือยังฮะ
ชัดๆเลยฮะ นี่ไงครับเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ครับ
อ
อันนี้คุณ
ไม่ถ่ายรูปอยู่
่า
นี่คุณแม่นะคุณแม่คุณแม่มาตาม
คุณแม่คุณแม่ ไม่มีครับไม่มีแฟนไม่มีครับก็เนี่ยครับไม่มีก็เพราะเนี่ยคนเนี้ยมานั่งถ่ายรูปแล้วอยู่เนี่ย
ถึงห้องส่งจริงเหรอ
ไปทุกที่เลยจะมีแฟนได้ไงเนี่ย
อ้าว อ้าวเป็นอย่างนั้นไปอ่ะคุณแม่ฮะสวัสดีครับ คุณตินบอกว่าเป็นเพราะคุณแม่ทำให้ไม่มีแฟนนะ
ใช่ จริงๆคุณตินบอกว่าจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ไม่มีแฟนเพราะมีแฟนเป็นรถนะครับตอนนี้
อ่านะฮะก็โอ้โหถือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่นะ
ครับ
ที่น่าเอาเป็นแบบอย่างมีการแบ่งเวลาเพราะว่าปกติแล้วการแข่งรถเนี่ยจะต้องใช้การฝึกซ้อมต้องอยู่กับรถค่อนข้างเยอะนี่ยังแบ่งเวลามานะฮะเป็นการสอนพวกเด็กๆรุ่นใหม่อีกแล้วก็ยังมารับงานบันเทิงอีกนะครับ
อือฮึ ครับ
ถามจริงๆว่า แหมหลังจากนี้ไปนะฮะเราจะยังไงดีเกี่ยวกับการแข่งรถมีอีกกี่ประเภทในปีนี้นะฮะที่จะสามารถแข่งได้เดี๋ยวฮะ
ในปีนี้เนี่ยจริงๆใน ในปีนี้เนี่ยก็อยู่ในเส้นทางอยู่ครับเส้นทางในการเก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยแล้วก็ชิงแชมป์เอเชียซึ่งสนามสุดท้ายเนี่ยแข่งที่บางแสนอาทิตย์อาทิตย์นี้ครับ
ครับ ครับ
ก็จะเดินทางไปไปวันนี้แล้วครับ
เอาไปวันนี้แล้วฮะแล้วแล้วแข่งเมื่อไหร่ฮะ
ใช่แล้วครับ แข่งเสาร์อาทิตย์ครับวันที่ยี่สิบ
อ๋อ
ยี่สิบ ยี่สิบสองครับใช่
อืม
ก็ขับรถแข่งไปเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับขับรถยนต์ไปก่อนครับแล้วค่อยไปขับรถแข่งที่สนามครับ
ไม่ใช่
อืมอืมอืมครั้งนี้คาดหวังไว้ไงฮะเสาร์อาทิตย์นี้
ผม เสาร์อาทิตย์นี้ก็ตอนนี้คะแนนนำอยู่ครับก็อาจจะประคองประคองให้จบการแข่งขันก็น่าจะได้แชมป์ประจำปีครับผม้
โอ แชมป์ประจำปีเลยฮะ
ครับผม
ไม่เบาแล้วไม่เบา
เดี๋ยวพวกเราจะร่วมเป็นกองเชียร์ให้รวมทั้งสาวๆที่เมื่อกี้พูดในหูตลอดเวลาเลยนะอยากจะรู้มาก
เนี่ยสาวๆก็มีถามมาเป็นระยะบอกว่า
เออ
ครับ
แล้วตอนนี้มีจะมีผลงานอะไรอื่นๆอีกไหมฮะหลังจากที่ เล่นละครให้กับช่องสามไปแล้วจะมีอะไรเพิ่มเติมอยู่ฮะ
อ๋อเพิ่มเติมเหรอครับก็ คงจะตอนหลังจากนี้แข่งเสร็จก็อาจจะอยู่ที่วัด <laughs> คือจะจะไปบวชครับ
อ๋อจะไป
จะไปบวช
จะบวชใช่ครับบวช
บวชแล้ว อ๋อนี่ฮะก็สาวๆคนไหนที่สนใจมาถือหมอน
อ่าสนใจครับ
ก็สามารถไป
เ
ก็รับสมัครเลยฮะตอนนี้ฮะ
ร่วมตักบาตรบิณฑบาตได้นะครับถวายสังฆทาน
เอาละฮะก็อนุโมทนาฮะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
อนุโมทนานะครับขอบคุณ
ใช่ใช่
ครับขอบคุณครับ
มากครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ อ่านะฮะนี่ก็คือผลงานส่วนหนึ่งนะฮะของคุณตรินนะฮะนักแข่งรถรูปหล่อ
ครับ อืม
มากมาย
อืม
นะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้แทบจะยืนบังหน้าอย่างนี้
เพราะว่าหนึ่งในบทเรียนที่สำคัญที่ผมรับทราบมาวันนี้ก็คือมันเป็นความฝันแน่นอนของคนหลายๆคนที่อยากจะขับรถแข่งแต่ว่าการที่คุณจะก้าวขึ้นมาจนถึงระดับการแข่งขัน
ครับ
รถได้เนี่ยไม่ใช่เป็นแค่การแค่คุณมีรถแล้วใช้บนถนนทั่วไปมันต้องผ่านการฝึกซ้อม
อืม
ใช่
ต้องผ่านการเรียนรู้การทำสมาธิแล้วก็แข่งในสถานที่ปิดมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ด้วยทั่วไป
อือฮึ
หลายคนเนี่ยบอกเลยนะบอกว่าการขับรถเร็วเนี่ยมันไม่ยากเพราะเหยียบอย่างเดียวไง
นั่นแหละครับ อืม
แต่การขับรถให้แบบว่าอยู่ในความเร็วที่จำกัดเนี่ยมันยากมากกว่าใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
โอ้เนี่ย
นี่แหละครับก็น่าจะเป็นบทเรียนที่ดีๆส่วนใครที่สนใจอยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ก็ลองไปหา Facebook ของคุณตินดูแล้วกันไม่น่าจะหายาก
ได้เลยครับ
ครับ
ครับวันนี้
ใช่ครับ
อ่า
ต้องขอขอบคุณคุณตินมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวบันเทิงกับกระแตครับ